เอา หันหลังไปหน่อยก็ได้พี่เนาะครับจะทำให้เนาะ ขึ้นไปหน้านิดนึงพี่เนาะขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลมีเดียนะขึ้นไปหน่อยอีกหน่อยนึงพี่อีกหน่อยพี่เป็นตรงไหนปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนพี่
ไม่ได้เจ็บปวดค่ะแต่มีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินคือ
เอาเดี๋ยวอัดพลังให้เนาะอัดพลังให้เนาะ
ไม่มีงานมาประมาณ2 ปี2ปีละ
เดี๋ยวผมขอสื่อก่อนนะ ว่าจะแก้ตรงไหนนะจะดูทางในให้เนาะ
ที่อาจารย์ทำเป็นพระจะพูดได้อะไร ผม
มีพระเสาร์เข้านะทำให้เสียเงินเสียทรัพย์นะเข้าใจความหมายไหม ไปทำบุญ
ของฉันน่าจะ5ไอ้600ของฉันน่าจะให้6 500
ไปแก้ดวงอย่างนี้นะไปเอา
ไม่ใช่ ให้เราทำให้อาจารย์ไปทำ
หัวหมูต้มรู้จักหัวหมูต้มไหม สัก3 หัวไปถวายเจ้าที่ในบ้านเรานะ ถวายในบ้านเลย7 โมง 8 โมง 9 โมงถวายตอนนั้นเข้าใจไหมหัวหมูต้ม น้ำแดงสัก6 ขวดก็ได้นะ นมจืดขวดหนึ่งใช้ได้เลยนะ ถวาย
เข้าไว้ผมทำ
ถวายพระเสาร์กับพระราหูบอกแค่นั้นนะแล้วก็ขอให้ดวงดีด้วยเนาะให้ จะพูดเรื่องอะไรก็อธิษฐานเอาขอให้ นั่นแหละ แล้วก็ ทำบุญกับแม่ 1,000 เข้าใจไหมเท่านั้นแหละจบแล้ว จำได้นะ
ได้เลย
แล้วปล่อยปลาสัก9 ตัวก็ได้ต่ออายุนะซื้อในตลาดนะโอเค โอเคนะ อ้าว เยอะๆ